น้องเจวันนี้โชว์ consult case หน่อยสิ
ได้เลยครับอาจารย์
คุณหมอดูให้หน่อยได้ไหมคะพอดีจอยอะเปลี่ยนโฟมล้างหน้าแล้วหน้าแห้งขึ้นผื่นตามซอกจมูกเต็มเลยค่ะ
ถ้าลอกแบบเนี้ยต้องตัดจมูกทิ้งแล้วล่ะ
เออ ก็จริงเนาะ มีผื่นที่จมูกก็ต้องตัดจมูกเนาะ
เสียดายนะครับ
ไม่ใช่สิทุกคน เป็นผื่นเพราะแพ้โฟมก็ต้องเปลี่ยนโฟมนะครับ จุดเริ่มต้นของการดูแลผิวของเราเนี่ยคือการล้างหน้าเลยนะครับ ถ้าเลือกผิดเนี่ยชีวิตเปลี่ยนจริง หน้าพังจริงนะ ผิวคนเราเนี่ยจริง ๆ มีใหญ่ๆอยู่ 2 แบบนะครับ 1. ผิวมันผิวผสมก็จะเป็นสิวง่ายหน่อย 2. ผิวแห้งผิวแพ้ง่าย อันนี้จะเป็นผื่นง่ายครับ 2 กลุ่มเนี้ยใช้เจลล้างหน้าเหมือนกันไม่ได้นะ อย่างพี่หมอผิวมันพี่บอสผิวแห้งเนี่ยก็จะใช้ตัวล้างหน้าแยกกันนะครับ แต่ว่าใช้ของ Eucerin ทั้งคู่ เพราะเป็นเจลล้างหน้าที่ออกแบบตามการวิจัยของแพทย์ผิวหนัง ใครผิวแห้งหรือผิว sensitive แบบพี่บอสเนี่ยใช้ตัวนี้ Eucerin Ultra Sensitive Hyaluron Cleansing Gel เขามีไฮยาลูรอนและกลีเซอรีน เติมความชุ่มชื้นและทำให้ผิวแข็งแรงครับ พร้อมกับมี APG Complex ล้างความมันตกค้างดี แต่อ่อนโยนต่อผิว ลดการระคายเคืองผิวได้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ผิวมันผิวผสมแบบพี่หมอเนี่ยจะเหมาะกับตัวนี้ Eucerin Pro Acne Solution Cleansing Gel ตัวเนี้ยเขามี Salicylic Acid ครับ ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน และสลายหัวสิวไปในตัว ลดโอกาสเกิดสิวใหม่ด้วย ใครกลัวว่าจะแรงเกินไปเนี่ยเขามี 6% Amphotenside ช่วยรักษาสมดุลปราการผิวให้นะครับ ลองเปลี่ยนโฟมล้างหน้าก่อนพี่จอ อย่าเพิ่งไปตัดจมูก
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ